สวัสดีค่ะ สเปครบเนี่ยเนอะวันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ พามาดูน้ำนะคะ วันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมเอ่ย น้ำยังขังอยู่เลยนะคะ ถามว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหม ดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ช่วงฟุตบาทนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมเอ่ย น้ำลดไปนะคะ ปกติขึ้นมาตรงฟุตบาทเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นรถของน้องปีนะสีเขียว เมื่อวานลองไปสตาร์ทดูนะคะ ตรงท่อ อ่า ตรงท่อรถนะคะ มีน้ำออกมาเยอะมากนะคะ ก็อาจจะเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะน้ำมันเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้ฝนก็เพิ่งตกไปนะคะ แล้วก็หยุดไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ตกไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะคะ ดีหน่อยนะคะ ถ้าตกมากกว่านี้ก็คงจะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันยังลดไม่ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องปีพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ มุมนี้นะคะ ก็ยังไม่มีรถมาจอดนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เขาก็ยังกลัวๆอยู่นะคะ เพราะท้องฟ้านี่นะคะ ลองดูนะคะ ก็ยังเป็นเมฆดำนะคะ ก็กลัวจะตกกลางคืนนี้อีกนะคะ ทุกคน ถ้าตกอีกก็คงจะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อืม เห็นไหมเอ่ย ท้องฟ้า ก็ยังไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ยังมีรถนะคะ ผ่านไปผ่านมาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ มอเตอร์ไซค์นี้ก็ต้องขี่ช้าๆหน่อยนะคะ นี่ แต่รถไปที่น้องปีบอกนะคะว่ารถจากฟุตบาทนะคะ ตอนที่ขึ้นมานะคะ ก็ยังลดไปนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานน้องปีไปเก็บผักบุ้งนะคะ มันมีตะไคร่แล้วนะคะ ตะไคร่เกาะแล้วนะคะ ทุกคน เวลาเดินก็ต้องเดินช้าๆระวังระวังนะคะ เห็นไหมแถบที่จอดรถนะคะ ตรงนี้มุมนี้ ก็ยังไม่มีรถใหญ่กล้ามาจอดสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้มีหนึ่งคันนะคะ ที่มาจอด แต่เป็นรถกระบะนะคะ ก็สูงพอสมควรนะคะ นี่นะคะ ก็มีรถ สัญจรได้นะคะ แต่ อ่าวิ่งได้นิดๆนะคะ วิ่งแรงไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนคะ ส่วนมุมนั้นเลยนะคะ นั่น ตรงนั้นก็ไม่มีใครมาจอดเหมือนกันนะคะ อืม นี่นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะว่าวันที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำก็ยังไม่ลดเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่น้องปีมาอยู่ที่นี่นะคะ สิบสาม ปีเป็นครั้งแรกค่ะเนี่ย ก็เพิ่งเคยเจอนะคะว่าน้ำเยอะขนาดนี้นะคะ แถวบ้านน้องปีเขาเรียกว่าตึจรอนจนับนะจ๊ะ <laughs> ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ตึจรอนจนับ นี่นะคะ น้ำเยอะมากค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องปีขอไปก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูตอนเย็นๆนะคะ ตอนละเงะละเงะนะจ้า ไปก่อนค่ะ ตอนสนะจ้า